สวัสดีครับวันนี้มีความคิดเห็นของชาวเขมร โดนัลด์ทรัมป์โดนเขมรสวดยับหลังพูดไม่เคลียร์มีคนเสียชีวิตมากถึง สองพัน คน โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา กล่าวในระหว่างหารือข้อตกลงสันติภาพร่วมกับผู้นำอาเซอร์ไบจันและอาร์เมเนียที่ทำเนียบขาวว่า มีคนเสียชีวิตมากถึง สองพัน คนในเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับเขมร นางมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมเขมร ก็ได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันคำเดิมว่าฝ่ายเขมรเสียชีวิต สามสิบ คน ส่วนที่เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนน่าจะเป็นฝ่ายไทยรวมกันเป็น สองพัน คนพอดี หลังจากข่าวนี้แพร่กระจายในโลกโซเชียลเขมรชาวเน็ตเขมรก็มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันโดยกล่าวตำหนิโดนัลด์ทรัมป์ว่าพูดไม่เคลียร์ ไม่เหมือนกับนางมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมเขมรที่เป็นข้อมูลจริงชัดเจน อี พี นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวเขมรว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ
Know of died. Also, just recently, Thailand and Cambodia, that was one that was just starting, that two thousand people were dead on the border, but it was just starting. And I was talking to one of the two nations on trade, and I said, I'm not gonna sign a trade deal if you guys are gonna fight. And I got the other one. And again, great leadership, Thailand and Cambodia. And before it got started beyond that first couple of days, we stopped the war. And they've had wars periodically, for much as you two have had long-term wars. And, uh, we got it stopped. And, uh, we, uh, the two, again, I find in all cases, they're great leaders. If they didn't agree, I would say they're lousy leaders, to be honest with you, but they did agree. And, uh, so Thailand and Cambodia, Serbia and Kosovo, we got something stopped that was ready to start. We didn't like that one. We didn't like it at all, and we got saved a lot of lives.
ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านแรกครับ แน่นอนการพูดที่ไม่ชัดเจนของโดนัลด์ทรัมป์ได้สร้างความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงต่อสังคมเขมร ทำให้คนคิดว่าเขมรเสียชีวิตมากกว่าไทยทั้งที่ความจริงเสียชีวิตน้อยกว่า คุณควรจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้ไทยเอาไปปั่นข่าว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ทำลายขวัญและกำลังใจคนเขมรเป็นอย่างมาก รู้ไหมกองทัพเขมรแข็งแกร่งมากมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเสียชีวิตมากกว่า สามสิบ คน คุณควรจะระมัดระวังในการใช้คำพูดและควรตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนที่จะพูดอะไรออกมา ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทีมงานของโดนัลด์ทรัมป์น่าจะมาขอข้อมูลจริงจากโฆษกกระทรวงกลาโหมเขมร ไม่ใช่ปล่อยให้เขาพูดคลุมเครืออย่างนี้เพราะความจริงฝ่ายเราเสียชีวิตแค่สามสิบคน ส่วนฝ่ายไทยน่าจะเยอะมากกว่าจน ไอ โอ กองทัพไทยต้องปั่นข่าวให้เราไปเก็บศพที่ชายแดน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โดนัลด์ทรัมป์แถลงที่ทำเนียบขาวซึ่งเป็นสถานที่ที่คนทั่วโลกให้ความน่าเชื่อถือว่าข่าวที่ออกมาจากตรงนี้ต้องเป็นเรื่องจริง มันทำให้กองทัพเขมรเสียหายในสายตาชาวโลกทั้งที่เป็นข้อมูลเท็จ กระทรวงการต่างประเทศต้องแถลงแก้ข่าวนี้นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า กระทรวงการต่างประเทศและกลาโหมต้องรีบแถลงแก้ข่าวและส่งข้อมูลจริงไปให้ทีมงานของโดนัลด์ทรัมป์และสำนักข่าวทั่วโลก เพื่อยืนยันว่าจำนวนที่เสียชีวิต สองพัน คนมีฝ่ายเราแค่ สามสิบ คน อย่าปล่อยให้ข้อมูลเท็จทำลายเกียรติภูมิของกองทัพเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เคยสงสัยความสัมพันธ์ที่โดนัลด์ทรัมป์มีต่อเราว่ามันจริงใจแค่ไหน สุดท้ายโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นแค่นักธุรกิจที่มุ่งหวังผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้น พวกเราชาวเขมรเป็นชนชาติที่คบใครแล้วก็มีแต่ความจริงใจไม่เคยคิดทรยศหักหลังใคร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โดนัลด์ทรัมป์ทำไมพูดคลุมเครืออย่างนี้ คุณควรจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขมรซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก กองทัพเขมรแข็งแกร่งไม่แพ้กองทัพไทยจึงเป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายเขมรจะเสียชีวิตมากกว่าฝ่ายไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มันก็เป็นแค่คำกล่าวของคนที่เห็นแก่ตัว บอกตัวเองเป็นผู้สร้างสันติภาพให้กับเขมรและไทยทั้งที่ความจริงเขมรต่างหากที่สนับสนุนคุณให้มาอยู่จุดนี้ ดังนั้นคุณควรจะตอบแทนเขมรด้วยการพูดให้ชัดเจนว่าเขมรเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนในจำนวน สองพัน คน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เมื่อเช้าสำนักข่าวไทยเล่นข่าวนี้กันมาก โดยกล่าวว่าตัวเองเสียชีวิตไม่ถึง สามสิบ คนส่วนที่เหลือเป็นฝ่ายเราทั้งหมดในจำนวน สองพัน คน ซึ่งมันก็จะเข้าทางกองทัพไทยที่พยายามปั่นข่าวว่ามีทหารของเราเสียชีวิตเป็นจำนวนมากที่ชายแดนให้มาเก็บศพด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คำกล่าวของโดนัลด์ทรัมป์เข้าทาง ไอ โอ กองทัพไทยที่พยายามปกปิดการเสียชีวิตของทหารไทยเป็นจำนวนมาก ขอให้คนเขมรเชื่อข้อมูลที่ออกมาจากกองทัพเท่านั้น อย่าเชื่อข่าวปั่นจากไทย ตอนนี้กองทัพยืนยันว่าฝ่ายเราเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โดนัลด์ทรัมป์ไม่ตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลที่ถูกต้อง ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน การให้ข้อมูลที่คลุมเครือไม่ครบถ้วนจะทำให้กองทัพเขมรขาดความเชื่อมั่น ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสหรัฐอเมริกาในฐานะพันธมิตรสำคัญของเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ไม่เข้าใจทำไมโดนัลด์ทรัมป์ไม่พูดความจริงไปเลยว่าฝ่ายเขมรเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนในจำนวน สองพัน คน เพราะความจริงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ระหว่างเขมรกับสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะกลับมาเหมือนเดิม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คิดว่าการกล่าวคลุมเครือไม่ชัดเจนอย่างนี้ของโดนัลด์ทรัมป์มันทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพเขมรเสียหาย เพราะชาวโลกคงตีความมาว่าผู้เสียชีวิตทั้ง สองพัน คนมีฝ่ายเขมรมากกว่าฝ่ายไทย โดยที่ชาวโลกไม่รู้ความจริงว่าเขมรคือชนชาตินักรบที่ไม่เคยแพ้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ อุตส่าห์ให้ความจริงใจและชัดเจนกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยการเสนอชื่อรับรางวัลโนเบลสันติภาพ แต่เขากลับแสดงความไม่ชัดเจนกับเราด้วยการกล่าวแบบคลุมเครือ อยากให้โดนัลด์ทรัมป์ชัดเจนไปเลยว่าผู้เสียชีวิต สองพัน คนมีฝ่ายเขมรแค่ สามสิบ คนเท่านั้น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เรายกย่องโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำสันติภาพมาสู่เขมร ด้วยการเสนอชื่อรับรางวัลโนเบลสันติภาพและขึ้นบิลบอร์ดแสดงความขอบคุณตามสี่แยกต่างๆในพนมเปญ เขาก็ควรจะชัดเจนกับเรามากกว่านี้ด้วยการบอกความจริงฝ่ายเขมรเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนใน สองพัน คน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โดนัลด์ทรัมป์ควรจะแถลงขอโทษประชาชนและทหารเขมร ที่ทำให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดไปแล้วว่าฝ่ายเขมรเสียชีวิตมากกว่าฝ่ายไทยในจำนวน สองพัน คน ทั้งที่ความเป็นจริงโฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันฝ่ายเขมรเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แสดงว่าโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่รู้ว่าศักยภาพของกองทัพเขมรแข็งแกร่งขนาดไหนถึงได้กล่าวคลุมเครือแบบนี้ ถ้ารู้ว่ากองทัพเขมรมีศักยภาพไม่ด้อยกว่ากองทัพไทยคงจะกล่าวสรุปว่า ฝ่ายเขมรเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนในจำนวน สองพัน คนที่เหลือเป็นฝ่ายไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มีผู้เสียชีวิตมากถึง สองพัน คนโดยที่โดนัลด์ทรัมป์ไม่ระบุว่าฝ่ายไหนเสียชีวิตเท่าไหร่ เป็นเจตนาด้อยค่ากองทัพเขมรเพราะชาวโลกรู้แค่ว่ากองทัพไทยอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก แต่ไม่รู้ว่าในสนามรบฝ่ายเขมรเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ข้อมูลที่คลุมเครือของโดนัลด์ทรัมป์รัฐบาลต้องปิดไม่ให้คนในประเทศและทหารที่อยู่ชายแดนรู้นะ เพราะมันจะทำลายขวัญและกำลังใจเป็นอย่างมากและมันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลและกองทัพเราด้วย เสียใจที่โดนัลด์ทรัมป์กล่าวคลุมเครืออย่างนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากข้อมูลเท็จของโดนัลด์ทรัมป์แล้วยังมีพวกอินฟลูเอนเซอร์เขมรหัวใจไทยด้วยที่รัฐบาลต้องจัดการ เพราะพวกนี้รับเงินจากไทยมาปั่นข่าวปลอมทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาลและกองทัพเรา เช่นปั่นข่าวว่าเราเสียดินแดนทั้ง สิบเอ็ด แห่งให้กับไทยทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอร้องโดนัลด์ทรัมป์ถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลจริงก็อย่ากล่าวออกมาคลุมเครืออย่างนี้ ฝากถึงทีมงานของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยถ้าจะกล่าวอะไรพาดพิงถึงเขมร ให้มาปรึกษาและรับข้อมูลที่ถูกต้องจากโฆษกกระทรวงกลาโหมเขมรก่อนนะ ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านสุดท้ายครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนและทหารเขมรทุกคนให้เชื่อข้อมูลที่โฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันเท่านั้น ฝ่ายเราเสียชีวิตแค่ สามสิบ คนส่วนที่เหลือจะมากหรือน้อยกว่า สองพัน เป็นของฝ่ายไทยทั้งหมด ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในศักยภาพกองทัพเขมร นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวเขมร ไม่ได้เหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของชาวเขมรทั้งประเทศครับ